โค้งสุดท้ายยาริสเอทีฟดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำ
โค้งสุดท้ายยาริสเอทีฟดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำเอ
สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นตัว ativ รุ่น Mid เป็นตัวกลาง
ครับผม ครับผมจริงๆเราก็มีตั้งแต่รุ่น Entry นะ
Entry Mid High
Entry เนี่ยห้าแสนต้นๆนะครับในรุ่น Yaris แล้วก็ Ativ ฟังก์ชันเหมือนกัน
ใช่
นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นนี้รุ่น Mid
Mid ก็ห้าแสนปลายๆเจ็ด
ห้าแสนปลายๆห้าแสนแปดประมาณนี้
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันประมาณนี้
อ่าประมาณนี้
อ่า
ซึ่งซึ่งตัวกลางเนี่ยตัว Mid เนี่ยทั้ง Yaris และ Ativ ก็สเปคเหมือนกันเช่นกัน
เดียวกันใช่ต่างแค่สี่ประตูกับห้าประตู
นะครับ ถูกต้องครับรุ่นสูงสุดก็คือรุ่น High
อืม
รุ่น High จะเพิ่มไฟหน้า Daylight ขึ้นมาแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
ตัวนั้นจะเป็น หกแสนต้น
แล้วก็ปี push start
ๆมี push start ด้วยซึ่ง Yaris และ Ativ ก็สเปคเดียวกันเช่นกันต่างแค่ทรงของรถยนต์
ใช่ ใช่
นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้มาพูดถึงสเปครถยนต์มากมายนะแต่เราจะมาแจ้งว่า
เรามา
Yaris และ Ativ เนี่ยทั้งสองรุ่นนะครับกำลังจะออกตัวใหม่นะ
ใช่
ประมาณเดือน
สิงหา
สิงหาคมนะครับซึ่งเรามีเวลาซื้อนะครับหรือว่าขายรุ่น
ใช่
Yaris และ Ativ เนี่ยอีกแค่เดือนเดียวคือเดือน
กรกฎาใช่
กรกฎาคมเดือนนี้นะครับเราก็เลยจะมาแจ้งว่าถ้าท่านไหนอยากได้รถรุ่นนี้โฉมนี้
รีบ
เครื่องยนต์สี่สูบแบบนี้
รีบจองเข้ามา
นะครับ รีบจองรีบซื้อเลย
เพราะตอนนี้เนี่ยมันมีแคมเปญดาวศูนย์ไม่ค้ำของยาริสเข้ามาแล้วนะครับ
คือเน้นเดือนนี้เลย
อืม
ถ้าลูกค้าอยากได้ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำ Yaris และ Ativ ต้องจองเดือนนี้จัดสัญญาไฟแนนซ์เดือนนี้
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างดีกว่า
เพียงแค่ลูกค้าเคยมีรถยนต์คันเก่านะครับจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะ
อ่า อืม
ย้ำว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
อ่า
นำเล่มทะเบียนรถคันเก่ามาแนบเรื่องในการจัดไฟแนนซ์นะครับ
อืม
สามารถดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำได้เลย
อืม
คุณโอครับแล้วถ้าเกิดกรณีที่ลูกค้าไม่มีเล่มทะเบียนรถยนต์คันเก่าแล้วครับ
อืม
ยังผ่อนอยู่
อืมก็ลูกค้าแค่เอาสัญญาเช่าซื้อของไฟแนนซ์นะครับ มาแนบ มาแนบเอกสารได้เลย
อ๋อก็คู่กับสำเนาทะเบียนรถก็ได้
ใช่ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือยังผ่อนไม่หมดก็คือยังไม่มีเล่มทะเบียนเนี่ยคุณเหลียง
อ๋อครับผม
อืม เกณฑ์การพิจารณาไฟแนนซ์นะคุณเหลียง
ครับผม
ก็คือขออย่าขออยู่สองอย่างอย่าติดแบ็คลิสต์อย่าติดบูโร
ครับประวัติผ่อนต้องต้องไม่มีล่าช้า
เออ ประวัติผ่อนอ่า ประวัติผ่อนไม่มีล่าช้า
นะครับ ครับ
แล้วก็ รายได้สองเท่าของยอดผ่อน
รายได้เนี่ยต้องหักภาระในระบบบูโรแล้วนะก็คือเราผ่อนอะไรอยู่ก็ตามผ่อนบ้านนะครับหรือว่าเช่าบ้านอยู่นะครับเอารายได้ไปหักภาระพวกนี้ก่อนนะครับไม่ไม่ต้องรวมค่าใช้จ่ายประจำวันนะ
อืม อืม อืม
ค่าข้าวสามมื้อไม่ต้องรวมไม่เอา
ไม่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 นับ
นะครับค่าข้าวสามมื้อไม่เกี่ยวนะก็คือเรากำลังผ่อนอะไรอยู่นะครับหรือว่าเช่าบ้านอยู่เอาพวกนี้มาหักรายได้ก่อน
อืม อืม
แล้วเหลือเป็นสองเท่าของค่างวดรถคันใหม่คือออกได้เลย
สองเท่า เออ
นะครับซึ่ง Yaris และ Ativ ตัวเริ่มต้นเนี่ยตัวห้าแสนต้นต้นเนี่ย
อ่า
ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำเนี่ยผ่อนอยู่ แปดพัน ต้นต้นเองนะถ้าเกิดค่างวดรถ แปดพัน เนี่ยครับ
อ่า
ลูกค้ามีภาระผ่อนบ้านอยู่อีก ห้าพัน อ่ะ
อ่า
ลูกค้าต้องมีรายได้เท่าไหร่ครับ ถึงจะออกรถคันนี้ได้
รายได้ก็ประมาณอยู่ประมาณสองหมื่นอ่ะคุณเหลียงเพราะว่า
อืม
มันต้องสองเท่านะแปดแปดสองสิบหก
ครับผม
อืมแล้วก็ค่าบ้านอีกเท่าไหร่นะห้าพัน
ห้าพันครับ
อ่าห้าพันก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาทอ่าประมาณนี้
อ๋อ ก็คือ ค่างวด แปดพัน
อืม
รายได้เป็นสองเท่าก็คือ หมื่นหกพันแต่พอดีมีค่า
อืม ค่าผ่อนบ้านห้าพัน
ผ่อนบ้านอีกห้าพันถูกต้องไหม
ใช่
ก็ต้องมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น
ใช่สองหมื่น
ถึงจะสามารถออกรถคันนี้ได้
ใช่
แต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีภาระผ่อนอะไรอยู่เลย หรือไม่ไม่ต้องเช่า
อืม อ่า
นะครับ เรามีเงินเดือน หมื่นหกพัน
อ่าซื้อได้เลย
ออกได้แล้วนะยาริสค่างวด
ใช่
แปดพัน ดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำนะ
ใช่แต่ในกรณีถ้าบางคนรายได้ไม่ถึงอะคุณเหลียง
ครับผม
ทำไง
รายได้ไม่ถึงเหรอ เราสามารถเอาบุคคลในครอบครัว เช่น คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาลูก เอามารวมรายได้ได้
ผู้ร่วม
อ่าเขาเรียกเขาเรียกกู้ร่วม แต่ต้องเป็นบุคคลที่มีอาชีพแล้วก็มีรายได้นะ
อืม
นะครับ กรณีกู้ร่วมเนี่ย ผู้ซื้อหลักก็คือตัวตัวลูกค้าเองเนี่ยผู้ซื้อหลักเนี่ย
อืม
ต้องมีรายได้อย่างน้อยเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของค่างวดก่อน
อืม
นะครับ ถึงจะสามารถหาบุคคลกู้ร่วมได้
เข้ามาได้ใช่ไหม
แปลว่าถ้าเกิดค่างวดรถอ่ะสมมติค่างวดรถ แปดพัน อ่ะคันนี้เลยแปดพัน
อ่า
เนี่ย รายได้ของผู้ซื้อหลักนะครับ ผู้ซื้อหลักต้องมีสักประมาณ
อ่า
หมื่นสองพั
หนึ่งหมื่นสอง
น นะครับ หมื่นสองพัน ก่อน
แล้วก็หากู้ร่วมเข้ามาให้ได้หมื่นหก
แล้วหาคนกู้ร่วมเข้ามาครับ
อืม
ให้ได้ให้ได้ หมื่นหกพัน ขึ้นไปนะครับ
สองเท่าอ่า
ก็สามารถซื้อได้แล้วครับ
ใช่แต่แต่แต่ว่าขอขอให้เดิน
ง่ายมาก
book bank นะ
สำคัญคือรายได้ของผู้ซื้อนะครับ หรือผู้ค้ำก็ตามนะครับ หรือผู้กู้ร่วมเนี่ย
อืม
จะบอกไฟแนนซ์ว่ามีรายได้เท่าไหร่นะครับ book bank ต้องเดินโชว์นะ
เดินชัวร์ตลอดไม่ใช่ว่าถือเงินสดอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าลูกคือเขาไม่มีอะไรชัดเจนให้ไฟแนนซ์ดูว่า
ครับ
ลูกค้ามีอะมีเงินตรงนี้จริงหรือเปล่า
ครับ
นะ
book bank ไม่เดินจริงๆไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าซื้อไม่ได้นะแค่มันจัดสัญญาไฟแนนซ์อนุมัติยากหน่อย
อืม ใช่
แต่ก็มีหนทางนะครับ แนะนำให้โทรเข้ามาสอบถามก่อน
ใช่เรามีช่องทางช่วยเหลือตลอด
ใช่ครับ นอกจากเรื่องโปรโมชั่นแล้วเนี่ยไม่ได้มีเรื่องนี้เรื่องเดียวนะที่ที่ผมจะแนะนำให้รีบออกนะครับ มันมีเรื่องอื่นด้วย
เรื่องอะไรคุณเหลียง
เรื่องของคุณภาพสินค้านะครับ เรื่องของสเปครถยนต์นะครับ
อืม อืม
คือต้องแจ้งก่อนว่า Eco Car ในปัจจุบันนะครับ หลายๆยี่ห้อเนี่ยเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์สามสูบหมดแล้วนะครับ ซึ่งอนาคตเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวยาริสของเราเนี่ย ในตัวใหม่ที่จะมาในเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาจะตามกระแสหรือเปล่า จะทำเป็นสามสูบหรือเปล่า
อ๋อจะเปลี่ยนเป็นสามสูบหรือเปล่าใช่ไหม
หรือจะทำเครื่องพันซีซีหรือเปล่า
อืม
เราก็ไม่รู้นะฮะแต่ตัวปัจจุบันตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ซึ่งถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับรถไซส์นี้
ใช่
นะครับ
แล้วเครื่องยนต์สี่สูบมันดียังไงคุณเหลียง
เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ มันมีข้อดีในเรื่องของความ balance นะครับ
อืม
ลูกสูบเนี่ยอ่ะคุณโอฝากถือไมค์หน่อย
อืม
<laughs> ลูกสูบเนี่ยเวลามันทำงานนะครับ มันจะมันจะเป็นอย่างนี้ครับสี่สี่ลูกใช่ไหม
เออ
มันจะขึ้นสองลงสอง
อ่ามันมัน balance กัน
มันจะ balance กันขึ้นสองลงสองนะครับ
เออ
ขึ้นสองลงสอง
มันไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำงานหนักกว่ากันใช่ไหม
ถูกต้องมันไม่มีฝั่งไหนฝั่งหนึ่งทำงานหนักกว่ากันนะครับ เพราะว่าพอมันขึ้นสองลงสองมันมัน
อืม
balance
อืม
มันดึงกันเองนะครับทำให้การสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์เนี่ยน้อยลงด้วย
อืม
นะครับ ทีนี้ลองจินตนาการนะอ่ะกลายเป็นสามสูบแล้วกัน ขึ้นสองลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงสองเห็นไหม
อืม
มันจะไม่ balance แล้วนะ
อืมข้อเสียข้อเสียคืออะไรอ่ะ
นะครับ ก็ในเครื่องยนต์สามสูบเนี่ยหนึ่งคือเรื่องของความ balance มันอาจจะสู้เครื่องยนต์สี่สูบไม่ได้
อ่า
แล้วก็จะมีเรื่องของความนิ่งของเครื่องยนต์เนี่ย
อืม
มันสู้เครื่องยนต์สี่สูบไม่ได้
อ
นะคืรับความทนทานอีก
ม อืม
นะครับคือความสมบูรณ์เนี่ยของเครื่องยนต์เนี่ยมันควรจะเป็นสี่สูบนะครับแต่ไหนแต่ไรมามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับพอเครื่องยนต์มันสมบูรณ์เนี่ยความประหยัดน้ำมันมันก็ได้ด้วย
อืม ใช่
แต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเครื่องยนต์สามสูบที่มันสมบูรณ์กว่านี้ก็ได้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเครื่องยนต์สี่สูบยังไงก็เจ๋งกว่า
ก็คือเขาจะพัฒพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อ่าถูกต้องครับ
แต่แต่ตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่าอย่างเนาะอ่าอย่างอย่างเงี้ยเราคือเราได้ครบหมดแล้วนะในราคาที่ไม่แพงมากแถมมีจอดีวีดีเข้ามาด้วย
อ่าถ้าเป็นรุ่น Mid นะ
อืม
รุ่น Mid ขึ้นไปจะมีหน้าจอ ดี วี ดี ให้ด้วยนะครับ รถยาริสกับ Ativ เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้นะนะครับหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมัน
เออ
Eco Sticker เนี่ยที่มากับรถยนต์ออกโดยหน่วยงานราชการนะครับลงเอาไว้ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ
โหเทียบเท่ากับไฮบริดเลยนะ
โหประหยัดน้ำมันมากนะครับทั้งที่เป็นเครื่องยนต์พันสองนะนะครับหลายๆยี่ห้อทำเป็นพันซีซีหมดแล้ว
ใช่ อืม ใช่
ของเรายังพันสองอยู่นะครับซึ่งเครื่องใหญ่กว่ามันก็ได้เปรียบในเรื่องของความทนทานมากกว่า
อืม
นะครับ
มันจริงๆอะมันน่าใช้เลยแหละคุณเหลืองเพราะว่าหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยตามท้องถนนนะเราไม่ได้แบบว่าจะมาอวยว่าเป็นโตโยต้า
ครับ ครับ ครับ
ให้ลูกค้าสังเกตตามท้องถนนก็ได้ว่ามีรุ่น
ครับ
Ativ Yaris เนี่ยเยอะเยอะกว่าอีโคคาร์ปกติหรือเปล่าเนาะ
จริงๆรถรุ่นนี้เนี่ยตามสถิติของประเทศไทยนะครับย้อนหลังไปนะ
อ่า
เป็นรถเก๋งที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อืม
หนึ่งคือราคารถมันมันย่อมเยามันไม่แพงนะครับลูกค้าใครก็ซื้อได้นะครับไม่เป็นภาระ
อืม อืม ใช่
นะครับแล้วเป็นเป็นรถอีโคคาร์ที่ทนทานมากนะทั้งเครื่องยนต์และช่วงล่าง
อ๋อ
นะครับลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาใช้ไปเลยยาว
กว้างเนี่ยนะคุณเหลียง
ๆกว้างด้วยภายในห้องโดยสารกว้างแล้ววัสดุภายในเนี่ยดีมาก
ใช่ อืมใช่
คือดูแพงอ่ะ
อ่าไม่ต้องกลัวด้วยนะว่าเอาไปแล้วจะไม่สวยอ่ะแต่งสวยแน่นอน
ครับ ครับ แต่งสวยด้วยคือต้องบอกก่อนว่าวัสดุภายในเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกับรถยนต์ประมาณ Vios Altis เลยนะ
อืม
มันไม่ใช่วัสดุของแข็งแบบอีโคคาร์ทั่วๆไปนะ
อื
นะครับ
มอืม
แล้วรถยาริสเอทีฟนะมันเป็นรถที่ขับขี่ในเมืองคล่องตัว
อืม
นะครับแต่ออกต่างจังหวัดก็วิ่งเร็วได้นะ เดินทางไกลดีนะ
อืมมันประหยัด
คือมันไม่ได้ประหยัดอย่างเดียวครับมันความเร็วกลางกับความเร็วปลายเนี่ยมันแรงมากมันพอๆเครื่องพันห้านะครับผมเคยขับไปนครปฐมเนี่ย
อืม
วิ่งยาวๆเลยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบรถนิ่งมาก
อืม อืม
รถนิ่งๆช่วงล่างดีมากเลยนะ
ประมาณนี้นะคุณเหลียง
ประมาณนี้เดี๋ยวไปถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับที่จะจองรถยนต์ยาริสแล้วก็ Ativ นะครับติดต่อเข้ามานะครับทางลิงก์ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ
อืมหรือว่า
หรือว่าท้ายคลิปเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ด้วย
ยังไงเราสามคนขอฝากช่องด้วยนะคะ
กด subscribe ครับกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้กดเข้ามาให้เยอะนะครับ
รอชมของดีอีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี อี พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ